เป็นสวนดอกไม้สวัสดียามเช้าที่กันหลายคนก็อยากมานะฮะอยู่ที่แม่ริมเชียงใหม่ อยู่ไม่ไกลสวัสดีตอนเช้าครับวันนี้เราเอาวิวบรรยากาศสวยๆกับแปลงดอกไม้มาฝากนะครับว่าจะไปอยู่ดีฮะเอ่อช่วงนี้แนะนำนะฮะแนะนำเรื่องของเสื้อผ้าสีขาวผมว่าดอกไม้กำลังมันน่าจะตัดกันดีนี่ครับอันนี้เป็นดอกมาการเร็ตนะฮะสีม่วงนี่ครับดอกไม้สวยมากใช่เป็นทุ่งมาการเร็ตนี่ฮะปึ้งทุ่งมาการเร็ตครับนี่ฮะสวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับฝากกดแชร์ให้ด้วยกับความสวยงามที่วันนี้มาฝากนะครับนี่ฮะจริงๆมันไม่ได้มีแค่ทุ่งมาการเร็ตนะครับนี่ฮะสวัสดียามเช้าจากมาเลเซียสวัสดีครับนี่ฮะสวยไหมครับสวยไหมฮะสวัสดีครับดอกไม้สวยทุกๆคนมานี่ก็ต้องมาจัดเต็มทั้งนั้นนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะให้ไปดูครับเพราะว่ามันจะมีดอกไม้อื่นอีกเยอะเลยฮะ